สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมนะฮะวันนี้ก็อัดคลิปอยู่ก็ 6:05 นาทีแต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นฝนจะมาแล้วไม่รู้ว่าผมจะทันได้อัดคลิปเสร็จหรือยังนะครับฝนจะมาถึงตรงนี้กันเนาะนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราคุยถึงเรื่องราวของ Ducati ทีมโรงงานในปีหน้าฮะฟรานเชโก Bagnaia จะไปจับคู่กับ Marc Marquez แน่นอนนะครับว่านี่คือดีลบรรลือโลกเลยแหละดีลที่หลายๆคนก็เฝ้ารอว่ามันจะเกิดขึ้นไหม หลายๆคนก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็สำเร็จนะครับมันก็เกิดขึ้นโดยที่แบบว่าเราเองก็มองได้หลายมุมนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในตรงนี้คนที่เรียกว่ารู้สึกว่าดีใจนะครับอยากเห็นดีลนี้อยากเห็นมาร์คเนี่ยได้รถสเปคโรงงานอยากเห็นมาร์คอยู่ในทีมที่พร้อมที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะครับแต่ในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็อาจจะมีมุมมองที่คิดว่านะครับการที่มาร์คขึ้นไปในทีมใหญ่ใน Ducati ในแบบนี้จะเกิดอะไรยังไงกันขึ้นหรือเปล่า Ducati ตัดสินใจในแบบนี้นะครับส่วนได้ส่วนเสียอะไรยังไงนะครับมันก็สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับเท่าที่ผมมองดูสังเกตดูในพวกเราเนี่ยก็จะมีมุมมองที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับแน่นอนแหละว่าไม่ว่าคุณจะเชียร์มาร์คหรือว่าคุณจะไม่ได้เชียร์เขาไม่ว่าคุณจะชอบ Ducati หรือว่าไม่ใช่เป็น FC ของค่ายแดงนะฮะแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าการที่เรียกว่ามาร์คได้จับรถที่คิดว่าสมบูรณ์ perfect ที่สุดการที่มาร์คได้รับการ support ในทีมใหญ่แบบนี้เนี่ยย่อมจะเรียกว่าเป็นผลดีต่อผู้จัดแน่ๆ ไม่ใช่ว่าจะเป็นผลดีเฉพาะ FC อย่างเดียวนะครับก็คือมันหวังผลทางธุรกิจได้ แล้วก็ในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าความดูเด็ดเผ็ดมันในการที่จะสู้ในการที่จะลุ้นเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ได้เกิดสิ่งนั้นขึ้นแต่หลายๆคนเนี่ยนะครับคาดหวังกันเอาไว้แล้วนะฮะผมเองก็แอบหวังอยู่เหมือนกันครับว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่เรียกว่าดูเดือด แต่มันจะดูเดือดถึงขั้นที่ว่าจะต้องมีเหตุดราม่ามีอะไรยังไงกันหรือเปล่าตรงนี้ถามว่า Ducati เขาระวังเรื่องของตรงนี้กันไหมฮะเขาระวังครับเขาก็ทราบกันดีแหละคือทีมบอสเนี่ยนะครับเขาคิดว่ามันน่าจะมีแรงกระเพื่อมเนี่ยตั้งแต่ที่มาร์กเนี่ยย้ายมา Ducati ในทีม Gresini แล้วล่ะ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานเนี่ยอันนี้เขาทราบดี นะครับจากปากคำของบอสเนี่ยเขาก็บอกว่า คือมันก็ย่อมจะมีสิ่งต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นแต่เขามั่นใจว่าเขาจะเอาอยู่เขามั่นใจเขาว่าเขาจะรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นได้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าพอเซ็นสัญญากับ Gresini มาปุ๊บเราก็จะเกิดเรื่องตรงนั้นตรงนี้แบบ จะเป็นยังไงล่ะ Ducati จะวุ่นวายยังไงหรือจะอะไรยังไงกันไหมแต่สุดท้าย มันก็ลงเอยที่มาร์คนะครับอยู่1ปีแล้วก็ขึ้นทีมโรงงานไปเลย แต่นะครับมันก็จะมีคำถามเดียวกันแหละว่า เหมือนเมื่อปีที่แล้วเลยนะฮะก็คือว่าเอ้าถ้าขึ้นไปคู่กับ Pecco แบบนี้มันจะเกาเหลากันไหมอ่ะ มันจะแบบว่าได้บี้กันเราได้เห็น2คนนี้เขาเรียกว่าได้ต่อสู้กันได้ใส่เดี่ยวกันนะครับโดยเฉพาะในการแข่งขันที่เฮเรสในสเปนหรือแม้กระทั่งที่โปรตุเกสที่ทั้งคู่นั้นไปเกี่ยวกันแล้วก็แตกกันล้มอ่ะ ก็เลยเป็นห่วงนะ FC ของ Pecco ก็จะมองอีกมุมหนึ่ง FC ของมาร์คก็จะมองอีกมุมหนึ่งแต่สรุปก็คือ ไม่อยากจะให้มีดราม่านั่นแหละอะไรอย่างนี้ไงนะครับจะเป็นไปในแบบไหน Marc Marquez เป็นนักแข่งที่ผมมองนะครับว่าเขามีสิ่งที่โดดเด่นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือมี ใช้จิตวิทยานะครับในการหวังผลบางสิ่งบางอย่าง ได้ชัดเจน ก็คือการขยับตัว ท่าที การให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆนะครับมันเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์เชิงในการต่อรองในการที่จะเดินเกมนะครับสำหรับเส้นทางของเขาเนี่ย อันนี้ก็มันชัดเจนหลายครั้งหลายคราวแต่ผมคงไม่ยกไปเล่าทั้งหมดนะฮะก็คือเอาแค่ที่มันเกี่ยวข้องกับ Ducati แล้วกัน กลยุทธ์ในเรื่องของการที่เขาจะผลักดันตัวเองขึ้นทีมโรงงานเนี่ย นะครับจากที่ step มันไม่ใช่แบบนี้ในตอนแรกใช่ไหมครับ step มันค่อยๆตะล่อมตะล่อมตะล่อมมาถ้าทุกคนที่ติดตามผมมาตลอดหรือว่าติดตามข่าวสารเรื่องนี้มาเนี่ยก็จะได้เห็นว่านะครับอ๋อมันเป็นไปอย่างนี้ใช่ไหม ก็มาในตอนแรกนะครับหวังเพียงแต่รถที่เอาเป็นค่ายไหนก็ได้นะครับที่มันดีกว่า Honda ที่มันสามารถที่จะแข่งขันได้นะครับมันเหมือน step by step พอมาเรียนรู้ปรับตัวได้ทีนี้ เอาเป็นค่ายไหนก็ได้เอาไม่ใช่เอาเป็นทีมไหนก็ได้ของ Ducati เนี่ย ขอเพียงว่าได้รถสเปคโรงงานล่ะเพราะว่า รู้สึกว่าแข่งขันกันไปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะพอมือแล้วรถอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่ตัวเขาเองเนี่ยได้ไปดวลกับรถ GP24 รถของทีมโรงงานอย่างเงี้ยไม่ว่าจะดวลกับทีมไหนก็ตามนะครับก็เอ้า ทำไมมันรู้สึกว่ามันเกิดส่วนต่างเกิดขึ้น มากมายนะครับทีนี้ก็เลยมองว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้ขับรถสเปคเดียวกันมีโอกาสได้รับการสนับสนุนได้รับการ support ที่ดีกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง เขาก็จะมีคำถามตรงนั้นแล้วเขาก็จะพยายามสื่อตรงนี้มาเพื่อที่จะเล่นกับข้างนอก แฟนๆของเขาหรือจะไม่ใช่แฟนของเขาก็แล้วแต่แฟนๆ MotoGP ก็จะคิด เหมือนกับเขาก็จะคิดตามเขาเสมือนหนึ่งว่า เหมือนไปขับเองอ่ะ ก็จะไปคิดว่านั่นน่ะดิ เนี่ยไอ้ทางตรงตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามาร์คได้ รถใหม่มันจะแบบนั้นมันจะแบบนี้นะไอ้ทางโค้งตรงนั้นน่ะระยะเบรกตรงนั้นน่ะถ้าเกิดว่ามาร์ค ไม่ใช่รถคันนี้นะครับถ้ามันเป็นรถปีล่าสุดมันจะเป็นยังไงนะมันคิดแทนกันแล้วไง มันคิดแทนทีนี้มันก็เป็นแรงที่แบบว่ามันเหมือนเป็น ก่อเป็นคลื่นใต้น้ำมาฮะ ทีนี้พอจะถึง final จริงๆก็บอกว่าโอเคเปลี่ยนแผนเนี่ยไม่เอาละ คือจากบอกว่าจะอยู่ทีมไหนก็ได้ขอเพียงได้รถ ปีใหม่นะครับ กลายเป็นทิ้งแผนนี้ไม่เอา ก็คือต้องขึ้นทีมโรงงานน่ะ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวไปที่อื่นนะอะไรอย่างเงี้ย คือนักแข่งระดับนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็เปิดประตูอ้าแขนต้อนรับเขา ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Ducati ถูกป่ะฮะ เขาก็ออกมาพูดทีหลังนะฮะออกมาพูดหลังจากเซ็นสัญญากับ Ducati แล้วเนี่ยว่า ก็จะมีแผน B แผน C ก็คือมี Aprilia มี KTM นั่นหมายความว่าเขาเปิดหมดเลย จากที่ตอนแรกเนี่ยนะครับการเจรจาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยต่างคนก็ต่างจะบอกว่าพูดไม่จริงก็คือพูดโกหกผมไม่ใช้คำว่าพูดโกหกแล้วกันคือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะผมไม่ได้จะมาบอกว่าทำไมมาร์คเป็นคนไม่ดีไม่พูดความจริงไม่ใช่นะฮะก็คือ การเจรจาบางทีมันมีสัญญามีอะไรอยู่บางอย่างเขาไปพูดไม่ได้นะนักแข่ง หรือบางอย่างก็คือเป็นการสลับขาเป็นการสับขาหลอก ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามาร์คก็เป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของจิตวิทยาในเรื่องของการต่อรองอยู่เหมือนกัน นะดังนั้นนะครับเขาก็บอกว่าไม่ได้คุยกับใครไม่ได้คุยกับ KTM ทั้งนั้น KTM ก็บอกว่าไม่ได้คุยไม่เอาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเด็กของตัวเองพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาพิเลียยิ่งแล้วใหญ่เลย แต่พอมาร์คเซ็นสัญญากับ Ducati ปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยก็เขาจะไป KTM ก็ได้ก็จะไปอาพิเลียก็ได้ เพราะว่าถ้าไม่ได้ขึ้นทีมโรงงานไง นั่นก็คือมันเป็นในเรื่องของการที่ โอเคล่ะผม ไม่เอารถโรงงานนะผมจะเอาทีมโรงงานเลย ทีนี้พยายามจะ มองให้ Ducati คิดว่า ถ้าเกิดว่าเสีย Marc Marquez ไปให้ KTM เนี่ยจะส่งผลกระทบขนาดไหนว่าเนี่ย Ducati ก็จะคิดในเรื่องนี้ถ้าไปเสียให้อาพิเลียเนี่ยจะเกิดผลกระทบขนาดไหนกันนะ คือไม่ใช่ว่าเป็นผลกระทบในเรื่องของ ผลการแข่งขันหรอกคือตามจริงถ้าจะว่ากันตามตรงเป็นแฟนของมาร์กก็อย่าเคืองผมนะครับคือนอกเหนือจาก Marc Marquez ก็ยังมีนักแข่งหลายคนนะครับที่ฝีไม้ลายมือมันก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันนะฮะทุกคนนะเอาเรื่องของผลงานในสนามเนี่ยแต่ มูลค่าทางการตลาดก็เป็นสิ่งที่ Ducati เอามาคิดไง ถ้าสมมุติว่าเสียให้ KTM ไปปุ๊บแทนที่จะได้เม็ดเงินตรงนั้นมาจากการที่มีมาร์กอยู่ในทีมเสียให้อาพิเลียไปอาพิเลียทีมที่ไม่เคยมีนักแข่งระดับซูเปอร์สตาร์เลยเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งอ้าวได้อดีตแชมป์โลก8สมัยเข้าไปเนี่ยโอ้โหนะครับมันจะกลายเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือเชียวนะอะไรเงี้ย Ducati ก็จะเอามองตาปริบๆละ เนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเอากลับมาคุยกันใหม่ละ จากที่เอ้า ทำไมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็ต้องยอมมาร์กอะนะครับเห็นไหมว่านี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าการเจรจาการต่อรองจิตวิทยาของมาร์กนะครับที่ได้ไปเล่นกับ Ducati แล้ว Ducati จำเป็นต้องเล่นตามมาร์คหรือเปล่า อันนี้ผมคงไม่ไปสามารถจะไปฟันธงได้ว่าการตัดสินใจรับมาร์คมาเนี่ย ไม่ดีเลยหรือตัดสินใจรับมาร์คมามันดีโคตรๆสุดๆเลยอะไรอย่างเนี้ยผมคงไม่ไปฟันธงในตรงนั้นหรอกให้เพื่อนๆนี่นะครับ เพราะผมก็จะมีข้อมูลมาให้แบบนี้แหละแล้วก็ตัดสินกันเอาเองนะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงกับ Ducati ใช่ไหมแต่นะครับสิ่งที่ Ducati เขา บอกนะฮะก็คือ เขาไม่ได้ต้องการที่จะให้มีแชมป์โลกแค่ผูกขาดแค่คนเดียวนะ นั่นก็หมายความว่าถ้ามาร์คจะเป็นแชมป์โลกกับ Ducati นั่นก็คือเขาเนี่ย โอ้โหเยี่ยมเลยนะเจ๋งเลยถ้ามันเป็นไปได้แบบนั้นนั่นหมายความว่ารถ Ducati มันดีจริงๆอ่ะใครมาขับไม่ต้องเป็นอิตาลีก็ได้นะครับไม่ต้องเรียกว่าเป็น Pecco ไม่ต้องเป็นเอเนียไม่ต้องเป็นใครก็ได้นะครับ Marc Marquez ขึ้นมาอยู่2ปี ปีเดียวปีที่2มาขับทีมโรงงานแล้วอยู่ๆได้แชมป์โลกมาอย่างเงี้ยอันนั้นยิ่งเป็นผลดีกับ Ducati เขามองแบบนี้ไง เขามันจะมีแชมป์โลก1คน2คน3คน4คนมันยิ่งดีอ่ะ นั่นหมายความว่าเขาลอยตัวแล้วเขาไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นอิตาเลียนจ๋าอะไรต่างๆซึ่งเข้าใจนะครับว่าบางคนที่เป็น FC ของมาร์คหรือจะรู้สึกเป็นห่วงก็ได้ว่าเอานะครับขึ้นไปในแบบนี้สงสัยจะไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคือ อาจจะเป็น ตัวกันให้ Pecco หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงโอ้โหนะฮะพอมาเป็นไปในแบบนี้ มุมมองนะครับของทางบอสเข้ามาแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีตรรกะความคิดแบบนี้แล้วล่ะ ก็คือเป็นแชมป์โลกได้คุณเป็นไปเลย นั่นหมายความว่า Ducati ก็จะได้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมาอีกไงอะไรนะคน ขับรถ Ducati ปีแรกก็ต่อสู้เพื่อหัวแถวแล้วว่า ขับรถ Ducati ปีแรกก็ต่อสู้เพื่อแชมป์โลกแล้วอ่ะขับมา2ปีได้เป็นแชมป์โลกสมมตินะอะไรเงี้ย มันก็มีแต่ดีกับดีกับทาง Ducati นะแต่มันอาจจะไม่ได้ดีกับ Pecco ที่แบบว่าอะไรแบบนี้ไงแต่นะครับ ถามว่าฟรานเชโก Bagnaia เขากลัวเขาหวาดหวั่นเข้าอะไรบางคนก็พยายามที่จะมา แซะมาอะไรในเพจในอะไรเนี่ยผมก็เห็นก็พยายามจะเตือนนะครับถ้าไม่หยาบคายผมก็ไม่ว่าอะไรแต่บางคนก็จะหยาบคายมาเยอะนะครับ ผมก็รู้สึกไม่ดีก็เลยบอกไว้ก่อนว่า ตามจริงนักแข่งระดับนี้นะครับไม่ว่าจะเคยเป็นแชมป์โลกหรือไม่เคยเป็นแชมป์โลกก็ตราบใดที่อยู่ในระดับหัวแถวเนี่ย มันไม่ได้มีการกลัวกันอะไรกันหรอกครับมันเป็นผลดี ผลดีในเรื่องอะไรล่ะฮะ Pecco เขาก็บอกว่าการที่เขาได้ต่อสู้กับมาร์คเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับเขาไม่ใช่แต่เพียง Pecco นะทุกๆคนเลยฮะ ทุกๆคนก็อยากจะสู้กับมาร์คทั้งนั้นแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่านักแข่งที่ยังแข่งขันอยู่แล้วยังไม่ได้ retire ในยุคนี้เนี่ย คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ Marc Marquez นะครับแชมป์โลกพรีเมียร์คลาส6สมัยเนี่ยถูกไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่าได้ไปดวลกับมาร์คแล้วดันมาชนะมาร์คอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นความภาคภูมิใจกลายเป็นครั้งหนึ่งฉันได้ดวลกับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะเว้ยแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะดีฮะ จะได้รู้เหลี่ยมรู้อะไรที่มันแพรวๆของมาร์คก็เหมือนเป็นการได้ฝึกฝนได้เรียนรู้นะครับมันมีแต่ได้กับได้ไง ดังนั้นนะครับมันไม่ได้มีการที่จะมากลัวมาอะไรกันหรอกถ้าไปอยู่ในระดับนั้นเนี่ยการที่เอาตัวเองไปสู้กับคนที่เรียกว่ายิ่งใหญ่คนที่แข็งแกร่งเนี่ย เขามีแต่ได้ครับ ผมจะบอกให้นะฮะว่านักแข่งใครก็ตามที่ไปสู้กับนักแข่งที่อ่อนกว่าตัวเองหรือว่าอ่อนกว่ามากเลยเนี่ย ไม่เป็นผลดีนะจะบอกให้อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของนักรถแข่งอย่างเดียวครับเพื่อนๆฮะใครที่อยู่ในสายการแข่งขันนะไม่ว่าจะแข่งอะไรก็ตามแข่งกีฬาแข่งดนตรีแข่งงานวิชาการแข่งอะไรต่างๆเอาแล้วแต่ละฮะการแข่งเนี่ย ถ้าเราเจอคนที่เก่งที่แข็งแกร่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราแบบว่าเหมือนลับคมมีดอะนะฮะ มันก็จะคมคมไปตลอดไปเรื่อยๆใช่ไหม นะครับไม่ใช่มีดวัดมีดส่วนกลางอ่ะ แต่การที่เราไปดวลไปต่อสู้กับคนที่ด้อยกว่าแล้วเราชนะชนะชนะอย่างเดียวเลยนะครับโดยไม่ได้คู่คี่สูสีอะไรเลยเนี่ย มันก็จะทำให้โอเคละนะครับมีดจะกลายเป็นมีดวัดก็คือสนิมขึ้นอ่ะดังนั้นผมดูท่าทางท่าทีของ Pecco นี่หลายครั้งหลายคราวนะครับเขาก็ไม่ได้ที่จะมามีท่าทีว่าจะต้องมายิงพยองจะต้องมานู่นมานี่ตามที่คนนั้นคนนี้เขาบอกเล่ามาสื่อบางเจ้าเขาก็เขียนใส่ไฟใส่อะไรให้นักแข่งก็ได้มีประเด็นได้อะไรต่างๆเนี่ยดังนั้นก็คือ ผมว่าเขามีความเป็นมืออาชีพนะครับ แต่เกมมันจะปะทะกันหรือเปล่ามันปะทะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ต่อให้เป็น Pecco กับมาร์กอยู่คนละทีมก็ปะทะกันถ้าเกิดว่ามันเก่งเก่งทั้งคู่ไงฮะทุกคนดังนั้นก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นไปในยังไงแต่ผมมั่นใจนะครับว่าเกมมันจะสนุกแน่ๆครับเพื่อนๆครับฝนมาแล้วตอนนี้ผมไม่อยากจะถือโทรศัพท์เข้าไปในร่มนะครับทุกคนเอาเป็นว่าร่ำลาเพื่อนๆไปก่อนเท่านี้นะครับยังมีหลายสิ่งหลายอย่างอยากจะพูดอยากจะบอกอยู่เกี่ยวกับมาร์คเกี่ยวกับ Pecco เอาเป็นไว้ค่อยว่ากันใหม่ตอนนี้ก็ลาไปก่อนฝนมาสวัสดีครับ